กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาเกม 7 บาปนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาปองต่อเลยนะครับตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ 92 มันจะสุ่มได้30 เพชรเนี่ยมันจะสุ่มได้อยู่ประมาณ 11 ครั้ง 90 น่าจะสุ่มได้ประมาณ 33 ครั้งนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมมาสุ่มอันนี้ก่อน สุ่ม เผ่ามนุษย์ระดับ R ถึง SSR นะครับผมสุ่มได้ประมาณ 8 ครั้งแต่ผมจะสุ่มแค่ 5 อัน พูดง่ายว่าเผาหัวก่อน วันนี้เราจะมาสุ่มอย่างเดียวเลยผมใช้เวลาหาเพชรกับหาตั๋วสุ่มอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้อะในการแบบ จากถ้าใครดูจากคลิปที่แล้วคือแบบผมเหลือ0เพชรเลย แล้วผมมากลับมาหาให้ได้90เพชรโดยแบบไม่เติมเลย ตอนแรกกะจะเติมแล้วหัวร้อนแล้วเพราะว่าเติมครั้งแรกมาได้การันตี SSR ตัวนึงไง แต่ตอนนี้ผมเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ มันผ่านบท dungeon ผ่านนู่นผ่านนี่มีอัปเกรดวิวัฒนาการตอนนี้ผมได้ SSR เพิ่มมาอีก2ตัวนะครับ ถ้าใครเล่นอยู่ก็จะรู้อยู่มันได้ตัวไหนหัวนี่เกลือแน่นอน ได้ SR แค่ตัวเดียว นั่นไงได้ตัวซ้ำด้วย อันนี้ถือว่าเกลือได้ SR แต่ก็สะสมไว้ก็ยังก็ดี ดมยาดมก่อน เดี๋ยวผมให้ดูฮีโร่ก่อนที่ได้เพิ่มมา นี่เลยเห็นไหมได้ SR ไม่ใช่ SR SSR 2ตัวนี้เพิ่มมาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ผมคงไม่ต้องบอกหรอกมั้งว่าหาจากไหนอะทำภารกิจไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้มาเองเนี่ยภารกิจหลักนะ ดมไปดมก่อน กว่าจะหาได้ใช้เวลาครึ่งวันเลยนะครั้งแรก ไปแล้ว ผมจะไม่สุ่มทีละครั้งผมจะสุ่มทีละ11ครั้ง จะไม่กด skip ด้วยจะปล่อยไหล ต้องมาแล้วสุ่มตั้ง33ครั้งมึงต้องให้ SSR มากกว่าตัวหนึ่งโอ้โหโดนตบกระเด็นรอบนี้รู้ชะตากรรมแล้ว มึงจะไม่ให้กูจริงๆใช่ไหมเนี่ย ดึงน่าจะได้แค่สีทองอ่ะ โอ้โห ไม่มีลุงไม่มีอะไรเลย เป็นไง เหลืองอลาม SR ขอเท่ๆหน่อยแล้วกันโอ้ตัวนี้กากมากไม่เท่ ตัวนี้มีแล้ว ผมมี SR แบบเยอะมากอะตอนเนี้ย เกือบครบทุกตัวแล้วมั้งสุ่มนะผมสุ่มจนจะได้เกือบครบทุกตัวแล้วเนี่ย SSR นี่แม่งออกยากมาก แต่มันสามารถเอา SR ไปวิวัฒนาการขึ้น SSR ได้ด้วยนะ ผมก็เอาตัว SR ตัวหนึ่งเอาไปวิวัฒนาการเป็น SSR แต่กว่าจะหาตัวสมุดวิวัฒนาการได้ แต่มันก็หาไม่ยากหรอก แต่ผมไปทุ่มเวลากับการแบบหาเพชรยังไงก็ได้ ให้ก่อนระยะเวลาบ่ายสามเพราะว่าถ้าบ่ายสามวันนี้มันจะปิดปรับปรุงไง คือวันที่10มีนา มันจะปิดปรับปรุงตั้งแต่บ่ายสามถึง5 โมงเย็น ผมจะต้องรีก่อนมันปิดปรับปรุง ไอตัวนี้มีแล้ว เอาไปกิน skill ตัวนี้มีหมดแล้วนะที่ได้มานะ น่าจะมีเนี่ย มีเพิ่มมาดีมาอีกตัวที่เหลือผมมีหมดแล้ว เนี่ยถ้ามันกลายเป็นเหรียญอย่างเงี้ย เนี่ยเหรียญพวกเนี้ยแปลว่ามีหมดแล้ว มีเพิ่มมาคือดีอันนึง เนี่ยโบนัสการสุ่มถ้าครบ 100% มันจะได้ SSR 1 ใบ ยังไงวันเนี้ยผมได้แน่นอน 1 ใบ แต่ ขอมั่งไงขอแบบเพิ่ม ไม่ต้องแบบมีโอกาสแบบได้ไหม ให้มันได้มากกว่าเดิมสักหน่อย เรารู้อยู่แล้วว่ามันได้ใบหนึ่ง แต่ก็ต้องขออีกสักใบหนึ่งอะ SSR แม่งจะให้เกลือกูใช่ไหมเนี่ย แบกได้เว้ย โดนตกประเด็นไหม ปัดได้ ต้องดูตอนนี้อีกทีนึง ปัดได้ไหม ดึง 1 2 3ดมมาดมมาด้วยนะ อะไรก็ส่งมา โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อยกระเด็นเซนซาก ไม่มีสีลุ้ง โอ้โห ได้ SR เยอะหน่อยรอบนี้ แต่ก็ขอแบบ SR เท่ๆอ่ะ เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหม่เว้ย ไม่เคยมี
あら、もう終わり？
ตัวใหม่ๆมาก็ยังดีหน่อย เพราะว่าภารกิจบางภารกิจมันบังคับตัวด้วยไง มันต้องมีอีกตัวหนึ่งให้ลงในทีมถึงมันจะสามารถทำภารกิจนั้นได้มาบังคับเนี่ย เฮ้ย ตัวนี้ก็ไอตัวนี้ก็หล่ออยู่ แต่ก็ทีมที่ผมใส่อยู่มันหล่ออยู่แล้วตอนนี้ เราเน้นหล่ออย่างเดียวไม่เน้นเก่ง ไอ้นี่ได้เยอะมาก จูโดนะ จูโด โอ้โห ให้มา2ตัวในการสุ่มครั้งเดียว ไอ้นี่แก ถ้าใครจะแนะนำตัวไหนก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะว่าตัวนี้ควรเล่นตัวนี้ไม่ควรเล่น แนะนำผมมาได้เลย โอ้โห ไอ้นี่อีกแล้ว ราชาจริงๆกูอะราชา เมื่อวานก็ไม่ได้สุ่มไป22ครั้ง โอ้โหดียังได้ตัวใหม่มา5ตัว นี่1 2 3 4 5ไอ้2อันนี้ซ้ำ ขอไปพักหายใจก่อนครั้งสุดท้ายละ พอดมก่อนดูรับ quest ดิมี quest และผลงาน เพื่อได้คิดตันเพิ่ม ถ้าได้เพิ่มก็ได้โอ้โหไม่ได้เพิ่มว่ะ ไปเปิดหัวเกลือทิ้งก่อนดีกว่า ได้ก็จะไม่กดอันนี้อยู่แล้วนะ ขอหน่อยได้ไหมนั่นไง R ขึ้นมาโคตรไว สุ่มแม่งให้หมด3ใบอะ สุ่มแม่งให้หมด SR SR ยังดียังได้ SR มาเว้ย R โอ้ ไปดวงเรามาแล้วดวงเรามาแล้วสุ่ม3ครั้งได้ SR มา1ใบ
リベンジカウンター。
เอาตรงเลข1เลยนะหัวเลข1ตัวสุดท้ายหัวเลข1ตัวสุดท้าย ตรงกลาง0ตรงกลางเลข0กดไป มึงต้องมาแล้วรอบเนี้ยมึงต้องได้มากกว่าตัวหนึ่ง เรียบร้อยโดนต่อยกระเด็น โดนตบอีกต่างหากถ้า 100% แล้วมันต้องสุ่มอีกครั้งหนึ่งมั้งน่าจะใช่ไหม
今度こそケリをつける。
เซ็งว่ะ ผมหวังมากเลยนะ33ครั้งอย่างน้อยแม่งต้องหลุดมาสักครั้งหนึ่งเนี่ย โอ้โหแม่งไม่ออกมา เซ็งถึงก็เซ็งเลย ต้องไปหาเพชรเพิ่มอีก1เม็ด เนี่ยอีก30นาทีจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เนี่ยถึงผมรีบหาให้ไวที่สุดเพื่อจะมาทำคลิปเนี่ย ไอ้นี่อีกแล้ว ผ่านไว้อีก30นาทีหายแค่เม็ดนึง ถ้าไม่ได้เติมแม่งเลยโมโหแล้ว ว่าจะไม่เติมนะเกมเนี้ยไม่อยากเติมจะเลิกเติมแล้ว แม่งหัวร้อนจริงๆสุ่มตั้ง30กว่าครั้งมึงไม่ให้กูเลย ไอ้นี่เท่เว้ยไอ้นี่ได้อยู่ไอ้นี่เท่ ดูเป็นไงมีหมดแล้วได้เพิ่มมาแค่ตัวหนึ่งนี่100ครั้งสุ่มครั้งต่อไป การันตี ได้รับ เมื่อสุ่มโอ้โห11ครั้ง สุ่ม3ครั้งก็ไม่ให้คือกูต้องหาเพชร อีกใช่ไหม สรุปผมต้องหาเพชรเพิ่มใช่ไหม ต้องหาเพชรอีก30เพื่อสุ่มครั้งต่อไปการันตี นี่ถ้าสุ่มครั้งต่อไปมันการันตีแน่นอนเราได้แน่นอน สุ่มต้องสุ่ม11ครั้งผมต้องหาเพชรเพิ่ม และเพชรไม่พอแล้วเติมแม่งเพชรก็โคตรแพงเลยนะ ผมจะไม่อยากเติมแล้ว เซ็งว่ะ มาดูตัวที่ได้มาดีกว่าพอละ สุ่ม30ครั้งนี่หวังมาก SSR เนี่ยแม่งต้องมาแม่งไม่มา สุ่มครั้งต่อไปแม่งได้แน่นอน รู้อยู่แล้วว่าครั้งต่อไปมันได้เดี๋ยวดูตัวดิ มาใหม่เต็มไปหมด มีจะหมดอยู่แล้วเนี่ยอีกหน่อยเนี่ยก็ครบหน้ากระดานแล้วเนี่ย ไปดีกว่าวันนี้ไม่สุ่มแล้วเลิกเดี๋ยวผมหา เพชรให้ได้อีก ให้มันครบ30เม็ดอ่ะเดี๋ยวจะมาสุ่มครั้งต่อไปมาการันตี SSR แล้วไง แต่ผมหวังมากนะ33ครั้งนะอย่างน้อยแม่งต้องหลุดมาสักตัวแม่งไม่หลุดมา แม่งไม่หลุดมาก็ไปละ สวัสดีครับ